สวัสดีครับวันนี้ เขยเล็กมาเอาผึ้งนะครับ ที่กอไผ่นะครับ กับทีมงานเหมือนเดิมนะครับ กับพี่ธงนะครับ นี่นะครับ อันนี้พี่ธงก็อยู่ด้านบนนะครับ
เรียบร้อย
นี่นะฮะอันนี้ก็เตรียมไว้ข้างล่างชุดนึงนะครับอันนี้ก็ มี เอฟ ซี มาด้วยนะครับ มาคอย
เอฟซี
ครับผมมาดูนะครับ นะฮะ ขออนุญาตดูกว้างๆครับ เอฟ ซี คนอยู่ด้านนู้นนะครับ นู่นเลยครับ เอฟ ซี อยู่ด้านนู้นนะครับ อันนี้พี่ธงก็ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ โอ้ธงมีถอดรอบนึงว่ะ ฝั่งนี้มีถอดรอบนึงว่ะ ถอดรอบนึงฝั่งเนี้ย นะฮะ เห็นไหมครับด้านบนนะครับนู้นนะครับพี่ธงอยู่ปลายนิ้วมือผมนะครับ อยู่ด้านนู้นเลยครับ แต่เรามารอดูผลงานนะครับ
เย็นใจเย็นเด้อ
ครับผม
ใจเย็นอยู่
อันนี้ก็มี
คอยหนีไปใส่บ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้
ครับ อันนี้ก็มี เอฟ ซี มานะครับ มาดูผลงานเรานะครับ
เนาะบัตรบัตรสองพันห้าอยู่ไกลจ้ะเนาะ
เดี๋ยว นะครับ มารอดูนะครับ